สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องสาวอีสาน Life in Sweden เจอกับเปรี้ยวผู้เก่าอีกแล้วเนาะจ้า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะแล้วก็มืดครึ้มตอนนี้ก็บ่าย 3:20 นาทีเนาะค่ะ อากาศก็เป็นหนาวๆแล้วก็มีฝนแล้วก็หิมะผสมกันนะคะ ก็เป็นอีหยังที่เฮ็ดให้หลายคนรู้สึกว่าเหงาและคิดฮอดบ้านนะคะทุกคนรู้บ่มื้อนี้เปรี้ยวนะอยู่บ้านเนาะค่ะเปรี้ยวก็ฟ้าวรีดผ้าเก็บผ้าให้เรียบร้อยแล้วเปรี้ยวก็มาเฮ็ดขนม ตอนพ่อบ้านเปรี้ยวบ่อยู่บ้านค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าพ่อบ้านอยู่บ้านเลาจ่มเลาบ่อยากให้เปรี้ยวเฮ็ดเลาว่าเวลาที่คุณเฮ็ดขนมน่ะที่รักครัวนี่เปลี่ยนไปหมดแล้วก็ว่าง่ายๆไปเฮ็ดขนมบ่แซ่บนั่นแหมค่ะเปรี้ยวเป็นคนบ่มีความสามารถด้านการเฮ็ดขนมนะคะแต่ว่างวดนี้เปรี้ยวเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตนะคะ <laughs> เปรี้ยวเฮ็ด sockerkaka ค่ะทุกคนเปรี้ยวอยากหลายเปรี้ยวกันซื้อแป้งแล้วก็ซื้อน้ำตาลมาถ้าซื้อพร้อมกันว่าถ้าสิเฮ็ดขนมนี่พ่อบ้านสิจ่มเด้อค่ะเพิ่นสิว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกเฒ่าผมสิซื้อให้คุณกินเองบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดแต่คือเฮาอยากเฮ็ดน่ะแหมค่ะบางครั้งมันเป็นอีหยังที่แบบว่า เวลาถ้าเฮาเฮ็ดอีหยังด้วยตัวเอง มันก็จะทำให้เฮารู้สึกแบบภูมิใจน่ะแหมค่ะเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อค่ะ เปรี้ยวลืมตั้งนาฬิกานะคะเปรี้ยวเลยไปตั้ง35นาทีนั่นแหละค่ะในห้องครัวมันหนาวแน่นะคะเปรี้ยวก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวแบบอุ่นแน่เนาะจ้ะเนาะเอาละค่ะวันนี้เปรี้ยวจะมาพูดถึงชีวิตในสวีเดนเนาะค่ะว่าเมียฝรั่งเนี่ยรวยทุกคนหรือเปล่าเมียฝรั่งชีวิตดีหลากหลายคนนะคะถามว่าชีวิตเป็นเมียฝรั่งในชีวิตดีหรือเปล่าแบบว่าชีวิตดีดีบ่มีความทุกข์บ่มีความร้อนแล้วก็ชีวิต perfect จังซี่นะคะเดี๋ยวเปียวจะเล่าถึงตัวของเปียวแล้วก็เพื่อนๆรอบๆตัวเปียวด้วยค่ะ ว่าความคิดความอ่านของเปียวเป็นอย่างไรชีวิตในสวีเดนถ้าถามเปียวว่าชีวิตดีหรือเปล่านะคะ เปียวก็จะตอบว่าถ้าสำหรับในมุมมองของเปียวนะคะคือการรักษาพยาบาลบอกง่ายๆเนาะค่ะ การไปหาหมอการไปอิหยังเสียเขาต้องจองคิวค่ะ แล้วเขาก็จะตรวจเฮาถ้าเฮาบ่ได้เป็นอิหยังหลาย เขาก็จะให้คนที่เป็นหลายกว่าเฮาก่อนจังซี่นะคะฉุกเฉินก่อนจังซี่นะคะ คือหมอแล้วก็การรักษาพยาบาลในเมืองน้อยๆเป็นอีหยังที่บ่ค่อยสะดวกสบาย แต่ถามว่าชีวิตการเป็นอยู่เรื่องอื่นๆบ่ว่าอาหารการกินมีทุกอย่างค่ะร้านไทยอีหยังมีสะดวกสบายกว่าสมัยตอนที่เปรี้ยวมาใหม่ๆนะคะ ตอนที่เปรี้ยวมาใหม่ๆนี่หากินยากค่ะ ต้องเข้าไปในเมืองไกลนะคะ ต้องขับรถไปประมาณ30-40 นาทีนะคะ ไปกลับก็เกือบชั่วโมงนั่นแหละค่ะ กว่าจะได้กินบ่ซั้นนั่งรถเมล์ไปก็ใช้เวลาโดนนะคะไกล แต่ทุกวันนี้นะคะ ล่าสุดเดี๋ยวเพิ่นจะมาให้เบิ่ง เปรี้ยวไปร้านแขกนะไหมคะเปรี้ยวบอกว่า สั่งตะไคร้มาให้ฉันแน่ เป็นแบบใดเปรี้ยวไปถ่ายรูปแต่ว่าถ่ายรูปเอาไปวางสิ เอาแบบนี้มาให้ฉัน <laughs> สั่งมาให้เปรี้ยวไหมคะสั่งมา ร้านแขกก็อยากกินที่ยังเปรี้ยวก็ไปบอกเขาเอามาให้แน่เขาก็เอามาให้แล้วเปรี้ยวกลับไปซื้อใช่ไหมคะแล้วเปรี้ยวกลับไปบอกคนไทยพวกฝรั่งบอกทุกคนนะคะว่ามีตะไคร้เด้อสินะคะคือเปรี้ยวอยากกินอีหยังบ่ว่าจะเป็นพริกสดบักเขือหรืออิหยังเปรี้ยวก็จะไปสั่งร้านแขกเพราะว่าร้านแขกอยู่ใกล้หม้องทำงานเปรี้ยวนะคะเพิ่นก็จะเอามานะคะก็เฮ็ดให้เฮาได้มีอยากมีกิน บักม่วงน้อยหรือหยังสินะเปรี้ยวเห็นเปรี้ยวก็ซื้อมากินถามว่าอาหารการกินสะดวกสบายบ่ก็บ่ได้สะดวกสบายทุกอย่าง เหมือนเมืองไทยคือเดินออกไปแล้วก็มี อิหยังให้เฮาได้หยิบจับซื้อกินจังซี่นะคะแต่ถ้าถามว่ามีให้กินบ่มีค่ะเฮาอยากกินอิหยังเฮาต้องเฮ็ดเองนะคะแล้วก็บ่ได้แบบ สบายสะดวกสบายคือไปซื้อแกงถุงแบบบ้านเฮาจั่งซั้นนะคะเพราะว่า เว้าง่ายๆเนาะค่ะแล้วถ้าจะเปรียบเทียบความสะดวกสบายแบบนั้นมันก็เทียบกันบ่ติดแต่ความเป็นอยู่นะคะความเป็นอยู่ของคนอยู่นี่ คือเฮาสบายคือเขาจะบ่มาวุ่นวายอิหยังนำเฮาบ่ว่าจะเป็น แม่ย่านะคะสะใภ้เขยอิหยังซี้นะคะอยู่ไผอยู่มันบ่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของกันจั่งซี้นะคะ คือเขาจะบ่เข้าไปวุ่นวายในชีวิตคู่หรือว่าชีวิตครอบครัวจั่งซี้นะคะ แต่ก็บ่ได้ทุกคู่นะคะแต่ว่าส่วนมากนะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ ถ้านะคะถ้าเรามีสังคมมีเพื่อน มีการทำงาน แล้วก็มี สังคมที่เรา สามารถไปมาหาสู่กันได้แบบเพื่อนจั่งซี้นะคะได้ไปกินอาหารไทยได้ไปเว้าเม้ามอยหรือว่าโทรหาเพื่อนฝูงจั่งซี้นะคะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเมืองนอกน่าอยู่จั่งซี้นะคะก็จะเฮ็ดให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้นจั่งซี้นะคะอันดับแรกเลยค่ะทุกคนต้องมีงานนะคะถ้าเราเป็นแม่บ้านแม่เรือนอยู่บ้านนะคะก็คืองานคือกันค่ะอาชีพหนึ่งเฮาอยู่งานเฮาอยู่บ้านดูแลบ้านดูแลเสื้อผ้าดูแลความเป็นอยู่สามีนั่นก็คืองานอาชีพหนึ่งดูแลลูกอยู่บ้านก็คืออาชีพเป็นงานเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาก็ต้องมีสังคมของเฮาคือไปหาเพื่อนไปหาฝูงบ่ซั้นก็ออกไปกินกาแฟยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะคะ เฮ็ดให้ชีวิตง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะถ้าเปรียบกับสมัยที่เปรี้ยวมาใหม่ๆน่ะเป็นอีหยังที่ค่อนข้างเงียบเหงาทุกมื้อนี้มีฮอด YouTube มีฮอด Facebook มีฮอดอัน LINE มีอิหยังทุกอย่างสะดวกสบายบ่ได้เหงาอิหยังมากมายเหมือนขนาด เมื่อก่อนนะคะบอกง่ายๆดีกว่านะคะถ้าจะถามเปรี้ยวนะคะแล้วถ้าการมีกระทั่งงานทำ ข้อดีเลยนะคะเฮาได้ไปเจอคนใหม่เฮาได้ไปเจอสังคมใหม่ๆนะคะ เปรี้ยวชอบมากเลยเวลาที่เปรี้ยวได้ไปทำงานนะคะถ้าเปรี้ยวอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปรี้ยวจะเริ่มรู้สึกบ่ชินเปรี้ยวถึงหาน้อยเฮ็ดจังซี่นะคะหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ถ้าหน้าร้อนนี่มีกิจกรรมทำเยอะเลยค่ะเปรี้ยวก็จะปั่นจักรยานไปทำงานก็จะปั่น ไปนั่นไปนี่ไปได้ด้วยตัวเองจั่งซี้นะคะ ก็จะเฮ็ดให้สะดวกสบายขึ้นจั่งซี้นะคะ การเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็บ่ร้อนจนเกินไป เปรี้ยวชอบค่ะ อากาศในสวีเดนแม่นอยู่อาจจะมืดนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่ถ้าเฮามีกิจกรรมทำ ออกกำลังกาย หาเฮ็ดยูทูบแบบเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบคลายเหงาไปได้ แล้วก็มีเพื่อนมีฝูงได้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ชีวิตดีหรือเปล่านะคะ มีคนถามว่าเมียฝรั่งนี่คือสิบ่ทุกข์บ่ยาก คือสิบ่มีความทุกข์ใจเนาะ มีทุกกันทุกคนค่ะ เพียงแต่เฮานะคะ โตเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวเรียนรู้ที่จะแบบว่า เวลาเปรี้ยวเครียด เปรี้ยวกลุ้มใจ เปรี้ยวก็จะคุยกับเพื่อน หรืออิหยังที่เฮาพอพูดคุยแบ่งปันกัน เสร็จแล้วนะคะ เปรี้ยวก็กินข้าวนอนหลับพักผ่อน หาแนวเฮ็ดจั่งซี้นะคะ แล้วตื่นขึ้นมาวันใหม่ เฮาก็พยายามเฮ็ดให้เฮามีความสุข เหมือนเฮาฝึกตัวเองนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮากลายเป็นคนแบบบ่ค่อยมีความทุกข์จั่งซี้นะคะ บ่แม่นว่าบ่ทุกข์ ทุกข์คือกันค่ะ แต่เฮาพยายามเฮ็ดให้เฮามีความสุข พยายามใช้ทุกวันนี้ให้มีความสุข ถ้าเฮาบ่มีงานทำ เฮาก็หางานทำจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวช่วงที่ว่าโรคมาใหม่ๆนะคะ ทุกคน เปรี้ยวเดือดร้อนนะคะ เปรี้ยวก็ต้องเอาเงินเก่าออกมาใช้ มาใช้จ่ายค่าภาษี แล้วก็เครื่องซักผ้าพัง เครื่องอิหยังพัง เปรี้ยวก็เปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เงินนะคะ ตอนนี้ก็ตู้เย็นนี่ก็เริ่มพัง เฮาก็ต้องเก็บเงินจะซื้อใหม่จั่งซี้นะคะ คือการที่เฮามีงานทำ เฮาก็จะบ่ฟุ้งซ่านจั่งซี้นะคะ หาอิหยังทำเล็กๆน้อยๆ ก็เฮ็ดให้เฮาแบบมีความหวังจั่งซี้นะคะ ชีวิตของทุกคน ครอบครัวของทุกคนมีเรื่องให้เฮาต้องคิด เฮ็ดให้เฮาต้องใช้ความคิดนะคะ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้เฮาอยู่ได้ในยุคปัจจุบัน ทุกคนนะคะ เขาก็เดือดร้อนนะคะ โดยเฉพาะคนอยู่ในเมืองนอกนะคะ คนที่มีลูกหลายๆคนนะคะ เขาก็ต้องหาเงินไว้ถ้าจุนเจือครอบครัว เพราะว่าช่วงนี้อิหยังแพงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ในประเทศของเปรี้ยวเลยนะคะ ก็ค่อนข้างเดือดร้อนหลายนะคะ คนที่เปรี้ยวรู้จักอิหยังซี้นะคะ แต่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้เฮาอยู่ให้ได้ อยู่ให้รอดจั่งซี้นะคะ คือประหยัดค่าใช้จ่าย เปรี้ยวเองเปรี้ยวก็ลุกขึ้นมาเมื่อคืนตี 3 นะคะ อะลามดังข้างห้องใต้ดินนะคะ เพราะว่าลืมปิดน้ำ ถ้าสมมุติว่าน้ำหยดท่อหม่องใดจั่งซี้นะคะ ถ้าเกิน 2-3 ชั่วโมง อะลามในห้องใต้ดินจะดังจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็เลยตื่นมาตอนตี 3 ตื่นมาตอนตี 3 ค่าน้ำค่าไฟถูก เปรี้ยวก็เลยซักผ้าเลยนั่นแหมค่ะทุกคน กว่าสิหลับอีกเทื่อหนึ่งก็ตี 5 จั่งซี้นะคะ ถ้าเนี่ยค่ะ หลังจาก 5 โมงแลงไป ค่าน้ำค่าไฟจะขึ้นมาอยู่ที่ 100 ต่อกิโลวัตต์นะคะ แต่เมื่อคืนนี่คืออยู่ใน 14 15 สตางค์ เปรี้ยวก็ซักจั่งซี้นะคะ คือถ้าเฮาประหยัดได้ เฮาก็ประหยัด แล้วก็จะเฮ็ดให้เฮามีเงินเหลือที่จะเอาไปใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นจั่งซี้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ เปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังว่าในชีวิตในสวีเดนนะคะ หลักแนวคิดของเปรี้ยว เปรี้ยวคิดจั่งใดถึงทำให้ชีวิตของเปรี้ยวมีความสุขในทุกวัน เปรี้ยวเองบ่แม่นคนแข็งแรงค่ะ สุขภาพร่างกายเปรี้ยวก็ที่เรารู้กันเนาะค่ะ เปรี้ยวก็ป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษ แต่เปรี้ยวเฮ็ดจั่งใดให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวัน บางครั้งเฮาก็ต้องพยายามมองทุกอย่างให้เป็นแนวบวกนะคะ ความห่างไกล ถ้าเฮาคิดว่าเฮาห่างไกลแล้วเฮาเหงา เฮาก็หาแนวอื่นทำ ให้ตัวเองบ่ว่างนะคะ แล้วเปรี้ยวก็เฮ็ดขนมข้าวต้มนี่แหละค่ะทุกคน จักสิออกมาเป็นแนวใด จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเด้อค่ะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง รักษาจิตใจของเฮาให้เข้มแข็ง แล้วก็สุขภาพของเฮาเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาต้องใช้ร่างกายหางานหาเงินอีกค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อจ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย